หวัดดีเจ้า หวัดดีทุกท่านเจ้า เป๋นจาใดพ่องเจ้า วันหยุด 3 วัน ไปแอ่วตังใดกั๋นพ่องเจ้า ส่วนตังเพ่บ่ได้ไปแอ่วไหนเลย มัวคลุกอยู่กับบ้านก๋างโต้งเจ้า แต่ก็มีความสุขเจ้า เยียะหั้นหน้อยนี่หน้อย ดีแหมอย่างคือบ่ได้ออกบ้าน บ่ต้องเสี้ยงตังค์เจ้า ออกบ้านนี่มันต้องควักสตางค์แล้วนะเจ้า เจ้า มาผ่อกิจกรรมวันหยุดของบ้านก๋างโต้งนะเจ้า ว่ามีอะหยังพ่อง
กิจกรรมวันหยุดเจ้า ต๋อนต้นผักเสี้ยวข้างสระเจ้า ต้นผักเสี้ยวตังเหนือ ตังภาษากลางฮ้องว่าต้นชงโค ยอดต้นผักเสี้ยวนี่ลำนะเจ้า จะเอานึ่งก็ได้ แก๋งก็ได้ อันนี้ถ้าต๋อนแล้วนี่ประมาณสัก 1 เดือนเนี่ยได้เก็บยอดแล้วเจ้า เดี๋ยวถ้ายอดออกจะมาจวนทุกท่านมาเก็บยอดผักเสี้ยวนะเจ้า
เจ้า พอตกขวายๆ มา ผู้ก๋องก็ไปตัดหญ้าเจ้า ตัดหญ้าบริเวณหน้าบ้านก๋างโต้ง บริเวณถนน เดี๋ยวจะหื้อทุกท่านดูบรรยากาศงามๆ ของบ้านก๋างโต้งไปตวยเจ้า อันนี้ต๋อนนี้ผู้ก๋องก่ำลังใจ๊เครื่องตัดหญ้าแบบยู้เจ้า ต้องบอกว่าตี้บ้านนี่มีเครื่องตัดหญ้าสามรูปแบบ แบบยู้ แบบล้อยู้จี้นึ่งคัน แบบสะพายนึ่งคัน และแบบรถไถใหญ่แหมนึ่งคันเจ้า อันนี้เอาไว้สำหรับตัดหญ้าในสวน เจ้า นี่ก็ทำเองเจ้า ทำเองก็ประหยัดค่าใช้จ่ายเนาะ แต่ก็ถือว่าเป๋นก๋านออกก๋ำลังก๋ายไปตวยเจ้า อันนี้ต้องบอกว่าวิถีคนหมั่นนะเจ้า ผู้ก๋องเป๋นคนหมั่น วันหยุดบ่าใดนี่ก็ต้องหากิจกรรมทำตลอด เปิ้นบ่ชอบแอ่วเจ้า ตั๋วเจ้าก็เลยบ่ได้แอ่วไปตวยเปิ้น แต่ก็ม่วนดี ส่วนตั๋วเจ้าก็มาคลุกอยู่กับก๋านจัดสวนหย่อมเจ้า สวนหย่อมอันหลังบ้าน มันอุกแก่ล้ำไป ก็เลยต้องมาจัดแหมใหม่ เอาต้นอันสับปะรดสีเจ้าตี้มีในบ้านมาแต่ง พอดีตรงนี้เป๋นมุมกิ๋นข้าว มุมโต๊ะกิ๋นข้าว
งามก่อเจ้า งามเนาะ เจ้า ไปติดตั้งโซลาร์เซลล์เจ้า ต้องทำต๋อนก๋างคืนเลย จะได้ฮู้ว่าไฟดีบ่ดี ซื้อมาสองดวงเจ้า โซลาร์เซลล์บ้านก๋างโต้ง
เจ้า กิจกรรมสองปู่ย่า
แจ้ง แจ้ง
มีจ๋นเถิงบ่าคืนจีบเจ้า <laughs> ก็สนุกสนานไปเจ้า กิจกรรมวันหยุดยาว 3 วัน ม่วนอยู่กับบ้านก๋างโต้งเจ้า ใผไปแอ่วตังใด มีหยังม่วนๆ มาแลกเปลี่ยนกั๋นนะเจ้า มาเล่าสู่กั๋นฟังเจ้า หวัดดีเจ้า